วันนี้อยากจะมาแชร์ อีกเรื่องหนึ่งของ adsense นะครับ ในเคสของน้องคนนี้คือ Google หรือ YouTube เขา ให้มี adsense เดียวเท่านั้นจำเป็นต้องมี adsense เดียวเท่านั้นนะครับผมทีนี้ผมจะมา แก้ไขปัญหาของน้องคนนี้นะครับผมก็คือว่าเราต้องรวม adsense กัน กำลังจะพูดถึงการรวม adsense 2 Account เข้าด้วยกันนะครับ ไปต่อเลย โดยต้องเอา Account ที่ ไม่มีปัญหานะครับ นี่ก็คือ Account เนี่ย Account ไม่มีปัญหา ผมจะรวม adsense นะ ให้ทุกคนไปที่บัญชีนะครับ
แล้วก็เลือกการเข้าถึงและการให้สิทธิ์นะครับ แล้วเลือกการจัดการผู้ใช้ครับ
ตรงนี้ มันก็จะ นี่ตรงนี้ครับ มันก็จะบอกมาว่าเรามี ตรงนี้คือเมลของเราที่ใช้ได้นะครับผมที่ adsense เราใช้ได้ที่เราลงทะเบียนกับ adsense ไว้ แล้วก็ใช้ช่อง youtube อยู่นะครับผมนะ ผมให้ทุกคนป้อนอีเมลที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมขอป้อนอีเมลก่อนนะ โอเค แล้วก็เชิญผู้ใช้เลยนะครับ invite นะครับ ปึ๊บ คือขั้นตอนนี้ครับ ถ้า พูดถึงสิทธิ์เข้าถึงผู้ดูระบบด้วย โอเค ทีนี้ก็รอดำเนินการอย่างเดียว คือจริงๆแล้ว ถ้าใน step ขั้นตอนนี้ใน step การ add เมลเก่าถ้าเราอยู่ในระหว่างการส่งใบสมัครไปเมื่อสักครู่นี้ไอ้ที่หน้าจอแดงๆเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้มันจะ invite ไม่ได้นะครับ โอเคเนาะโอเคนะ
โอเคครับ เมื่อเรา invite Google Account นะครับผม ที่เราต้องการจะ รวม adsense ให้มาอยู่ใน adsense ที่ใช้งานอยู่นะครับผม ก็สถานะหน้านี้ก็คือรอดำเนินการนะครับ ให้รอสักประมาณ 1-5 นาทีนะครับ ให้ไปเข้า Gmail เราครับ Gmail ของ เราเองที่เป็นเมลใหม่นะครับ เมื่อเราเข้ามาถึงหน้าอีเมลของเราแล้วนะครับ ก็ให้สังเกตเมลนี้ครับ เมลที่เป็น Google AdSense นะครับ แล้วก็บอกว่าคุณได้รับเชิญให้เข้าถึงบัญชี AdSense นะครับ อะไรก็ว่าไปคลิกไปดูรายละเอียดข้างในกันเลยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดอีเมลนะครับ แล้วก็จะเห็นลิงก์ใช่ไหมเห็นลิงก์ตรงนี้ โอเค อย่าเพิ่งกดนะครับ ตรงนี้ให้ ลากตรงนี้ครับ Copy ไว้ก่อนนะ เอาลากทั้งหมดนะ ลากลิงก์เนี่ยครับ ลากลิงก์ข้างล่างเนี่ย Copy ไว้ก่อน คัดลอกนะครับ Copy ปุ๊บ คัดลอกไว้นะครับผม เสร็จแล้วให้ไปเปิดอีกหน้าจอหนึ่งครับ อีกหน้าจอ Chrome นี่แหละก็ได้นะ แล้วก็ที่จุด 3 จุดนะครับ จุด 3 จุดตรงนี้นะ คลิกซ้ายนะครับ แล้วก็หน้าต่างใหม่และไม่ระบุตัวตนนะครับ ปั๊บ นี่มันก็จะขึ้นหน้าจอหน้าต่างใหม่มานะ ให้ Copy Paste ไอ้ลิงก์ที่เรา Copy เมื่อกี้นี้ครับ วางนะ ตรงนี้คือคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็วาง โอเคนะ แล้วกด Enter ครับ Enter แล้วนะครับผม Google ก็จะบอกว่าเป็นข้อความเชิญให้เข้าถึง adsense คือเมลนี้คือเมลใหม่ที่เราเชื่อม adsense ที่ใช้อยู่นะครับผม ก็กดลงชื่อเข้าใช้ในฐานะตึ๊ดๆนี้เลยนะครับ กดตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ถัดไปนะครับ โอเค เดี๋ยวต้องใส่ password นะครับ เมื่อเรา confirm password แล้วนะครับผม เราก็จะได้หน้านี้มาครับ ก็คือขอบคุณสำหรับการเข้าร่วม adsense นะครับผม ตอนนี้ค่อนข้างจะ confirm ได้ว่าเราสามารถใช้ adsense ที่มีหนึ่งเดียวในช่อง YouTube กี่ช่องก็ได้ หรือว่ากี่อีเมลก็ได้นะครับผมนะ ให้ลองไปดูที่อีกหน้าจอหนึ่งนะครับ หน้าจอไหนว่า หน้าจอนี้นะครับผม ก็นี่คือบัญชีนี้คือลิงก์ adsense ที่ทำงานอยู่นะครับผมก็ให้ลองไปดูนะครับ แล้วก็นี่นะครับ กดการเข้าถึงและการให้สิทธิ์นะครับ แล้วก็การจัดการผู้ใช้นะครับผมปรากฏว่าเนี่ยครับ เมลที่ใช้งานอยู่ตรงเนี้ยที่เรา add เข้าใหม่ๆเมื่อกี้เนี่ยที่เราเป็นสถานะรอดำเนินการนะครับ ก็จะเป็นการใช้งานอยู่แล้ว ทีเนี้ยหลักการใช้งานมันง่ายมากครับ ก็คือว่าคุณจะใช้ Google Account ไหนก็ตามทั้ง2 Account เนี่ยครับ มันก็จะลิงก์มาที่ adsense เดียวกันนะ สมมุติว่าคุณจะใช้เนี่ยครับ ไอ้นี่คือ Google Account ที่ลิงก์มาใหม่นะครับปุ๊บนี้นะครับผม มันก็จะเด้งมาหน้านี้ครับ เรียบร้อยเลย จะเด้งมาหน้านี้เรียบร้อยเลยนะครับผม ก็จะบอกยอดคงเหลือบอกอะไรไป จะใช้อันเก่าก็ได้นะครับ จะใช้อันเก่าหรือใช้อันใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เนาะ ก็น่าจะมีแค่นี้ครับสำหรับการรวม adsense นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ